One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภนะคะ ทั้งคนที่มีคู่และคนที่เป็นโสดนะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสดก่อน ค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่ประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ว่าความรักเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ไลน์จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า ไม่มีแอดนะคะ โอเคมา เดี๋ยวเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูดวงให้กับราศีพฤษภที่เป็นโสดก่อนนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ความสัมพันธ์กับคนคุยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ รู้สึกเหมือนอกหักผิดหวังเสียใจ รู้สึกเหมือนคนรักเขาจะรักเราไหมนะ คนที่คุยอยู่เขาจะชอบเราไหมนะ แต่ว่าก็มีการพยายามค่ะ ที่จะให้ได้ความรักครั้งนี้มาต่อสู้ฝ่าฟัน นะ หรือว่าพยายาม เขาเรียกว่าตื้ออ่ะ เออ เพื่อให้ได้ความรักครั้งนี้มา แต่ก็เป็นถือว่าเป็นการตื้อที่ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่ามีการได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ได้เห็นถึงความจริงใจซึ่งกันและกัน มีโอกาสได้โปรยเสน่ห์กันนะคะ คุยกันหยอกล้อหยอดกันตลอดนะคะ เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องสู้เลยนะ สำหรับคนโสดราศีพฤษภที่กำลังคุยกับใครบางคนต้องสู้ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกเสียใจมากบ้างนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ต้องสู้แล้วจะดีแล้วจะได้คุยกันและได้เห็นถึงความจริงใจซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทนะคะ ราศีพฤษภว่าความรักในเดือนกันยาเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดสนิทไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์นะเป็นแบบรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร รู้ว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไร เป็นลักษณะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็คู่แข่งเกี่ยวกับความรักค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังไม่แน่นอน แล้วก็ตึงๆด้วย ตึงๆในที่นี้หมายความว่า อ่า เราอาจจะชอบเขาแต่เรานิ่ง เราเฉย เราแกล้งตึงใส่เขา แกล้งทำมีทิฐิใส่เขา หรือไม่กล้าจะทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่ถูกใจแต่ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าเออเรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญเลยทำหน้าที่ของตัวเองมากกว่า ราศีพฤษภที่โสดสนิทเนี่ยทำงานของตัวเองแอบชอบเขาแต่ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็แกล้งตึง แกล้งมึนใส่เขาด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาสำหรับราศีพฤษภเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนที่เข้ามาสำหรับราศีพฤษภหรือราศีพฤษภอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับเขานะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ลักษณะของเขานะเขาหยุดพัก อะไรบางอย่างเขากำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนเขากำลังอยู่ในช่วงรีสตาร์ทชีวิตใหม่นะหรือไม่ก็พักงานอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะหรือไม่ก็ช่วงนี้เขานอนบ่อยหรือไม่ก็นอนพักอะไรสักอย่างอยู่เขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกหรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์หรือชอบสายมูหรือไม่ก็ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นนักโหราศาสตร์หรือสนใจเรื่องลี้ลับก็เป็นไปได้ด้วยหรือไม่ก็เป็นติสเป็นแฟชั่น สายศิลปะทั้งหลายเนี่ยเป็นไปได้แล้วก็เป็นคนที่มีความลึกลับลึกลับซับซ้อนเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะกำลังพยายามปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับความรักครั้งที่ผ่านมาให้ดีขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้สนใจอะไรมากแล้วก็ขัดแย้งกับคนบ่อยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูก็น่าจะยังไม่ได้จีบกันอยู่ดีอาจจะเข้ามาคุยๆบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าราศีพฤษภที่เป็นโสดเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนให้บอกแบบนี้นะคะ คุณควรจะพูดจากับใครบางคนไม่รู้ล่ะให้ดีๆ พูดจาดีหวาน พูดจากับเขาด้วยคำพูดที่ดีนะไพ่บอกแบบนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จคุณจะได้มีความรักที่เรียกว่าคู่รักบางครั้งอาจจะต้องไปปาร์ตี้หรือใช้พ่อสื่อแม่ชักนะ จีบคนเดียวอาจจะไม่ได้สำเร็จมากนักนะเดือนนี้เรื่องของความรักยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่เรื่องที่จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ให้ค่อยๆนะให้ค่อยๆจัดการไปก่อนเช่นเนี่ยไปปาร์ตี้หรือมีพ่อสื่อแม่ชัก ทำตัวดีๆกับเขาทำตัวให้มีความสุขเจรจากับเขาดีๆนะคะเดี๋ยวมันก็ดีเองแต่เดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาสำหรับความรักของราศีพฤษภค่ะที่เป็นโสด สำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความรักของราศีพฤษภที่มีคู่แล้วมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะความสัมพันธ์ของราศีพฤษภที่มีคู่แล้วดีมากต่างฝ่ายต่างเป็นสเปคซึ่งกันและกันนะไม่ว่าเขาหรือเธอจะทำอะไรก็ถูกใจคุณทั้งนั้นคุณจะทำอะไรเขาก็ถูกใจคุณทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ถูกใจเขาทั้งนั้นโอ้ยงงไปหมดละเอาเป็นว่าเป็นสเปคซึ่งกันและกันยังไงจะทำตัวยังไงก็ใช่เป็นคนที่ใช่ที่สุดเป็นความสัมพันธ์ที่รักและซื่อสัตย์ต่อกันมากถือว่าดีมากสำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วในเดือนกันยายนนะคะคุยกันตลอดคุยกันเยอะค่ะช่วงนี้ติดต่อสื่อสารกันตลอดแม้จะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ว่าแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะคะยังติดต่อยังพูดจากันความอึดอัดต่างๆหรือปัญหาต่างๆเนี่ยได้พูดคุยกันบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ใส่ใจมากนักเกี่ยวกับความรู้สึกไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่คุมไว้นะเป็นไพ่ Ace of Wands เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าคุณกับคู่รักของคุณน่ะมีความสุขมากแล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันจับมือกันแล้วก็เดินไปในทิศทางเดียวกันที่มีทัศนคติความคิดความอ่านทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดีมากในความสัมพันธ์ของราศีพฤษภในเดือนกันยายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคู่รักที่ดีมากนะคะ ถือว่าดีประสบความสำเร็จมากเลยนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อเจาะลึกในส่วนของความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภและราศีพฤษภเองว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ คู่ของราศีพฤษภก่อนเลยนะคะ ว่าเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร พลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพฤษภเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มาคู่ของราศีพฤษภนะคะเขารู้สึกว่าเขาซื่อสัตย์กับความรักเขามีความสุขดีเขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดเลยในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักบางครั้งอาจจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับความรักแต่เขาก็รู้สึกว่ามันสามารถแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาให้ความรักดีไปกว่าเดิมได้อีกนะคะความคิดบวกมากแล้วก็มีความอึดอัดอยู่บ้างเกี่ยวกับผู้หญิงนะผู้หญิงที่มีอำนาจทำให้คนรักของราศีพฤษภอึดอัดเล็กน้อยแต่ว่าคุณและราศีพฤษภก็ยัง ความความรู้สึกของคู่ของราศีพฤษภอะรู้สึกว่าก็ยังอยากที่จะหยอดกันอยากจะมีโมเมนต์เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆแล้วก็อยากที่จะคุยทุกวันรู้สึกมีความสุขมากเห็นไหมคะมีแต่คำว่าความสุขความสุขรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าดีมากเลยนะคะสำหรับราศีพฤษภที่มีคู่แล้วค่ะอ่ะงั้นมาดูในส่วนของราศีพฤษภเองบ้างนะคะว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีพฤษภเองเนี่ย ราศีพฤษภเองนะคะรู้สึกว่าความรักในครั้งนี้เป็นความรักที่ค่อนข้างจะลงตัวให้อิสระต่อกันและซื่อสัตย์ต่อกันมีช่องว่างต่อกันกำลังพอดีและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความรักและมีความสุขมากทั้งเรื่องการเงินการงานทุกอย่างราศีพฤษภรู้สึกว่า อันนี้เป็นคู่รักที่ลงตัวที่สุดในเดือนกันยายนแม้ตัวเองจะต้องอยู่คนเดียวบ้างบางครั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังมีความคิดที่เหมือนกันความคิดที่ตรงกันและไม่ขัดแย้งราศีพฤษภรู้สึก โหยหาคู่ของตัวเองมากไม่อยากให้คู่ของตัวเองเนี่ยออกไปไหนไกลๆเลยมีความโหยหามีความหึงหวงนะคะราศีพฤษภเองนะคะรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสำคัญแล้วก็รู้สึกว่าคนรักของตัวเองมีคุณค่ามากนะคะถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นราศีพฤษภที่มีคู่แล้วในเดือนกันยายนถือว่าเป็นความรักที่ดีมากเป็นลักษณะของความที่ไม่ได้หวานแต่ลงตัวมากในเรื่องของความรักในเดือนกันยายนนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าดีขนาดนี้แล้วไพ่จะแนะนำเกี่ยวกับความรักว่าอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีพฤษภค่ะในความสัมพันธ์บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรักบ้างในเดือนนี้แต่การให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะมันจะทำให้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นและให้ความสำคัญซึ่งกันและกันในความรักเพิ่มมากขึ้นไพ่บอกว่าในเรื่องของการปกครองหรือในเรื่องของการที่คุณต้องการจะจัดระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความรัก ขอให้พักไว้บ้างเถอะไพ่บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตามที่ไพ่บอกเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะแล้วก็ตั้งแต่เปิดไพ่มายังไม่เคยเจอไพ่แนะนำแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อภัยค่ะแล้วก็การปล่อยวางที่จะจัดการ กับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับความรักหรือควบคุมไพ่แนะนำให้ปล่อยวางแล้วคุณจะพบว่าคนรักของคุณน่ะดีกับคุณมากแค่ไหนนะคะสำหรับราศีพฤษภขอให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับความรักไปแบบนี้นานๆขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณทุกคนมากค่ะ